สวัสดีครับทุกท่านเข้าสู่รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับเราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับวันนี้เสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทยมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับวันนี้เราจะมาคุยข่าวหลายข่าวด้วยกันนะครับและมีข่าวที่เกี่ยวกับไทยนะครับโดยสหรัฐนั้นลงโทษเจ้าหน้าที่ไทยด้วยมาตรการวีซ่าปมส่งชาวอุยกูร์กลับจีนเรามีรายละเอียดเรื่องนี้นะครับและกลุ่ม จี เจ็ด จี้รัสเซียเห็นชอบสัญ สัญญาหยุดยิงขู่อาจลงโทษเพิ่ม นอกจากนั้นแล้วครับรายงานการวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะฮะของสหรัฐในยุคที่ทรัมป์นั้นเจาะความสัมพันธ์จีนและรัสเซียครับ มาส่องตลาดการเงินการลงทุนกันบ้างนะครับพบว่าครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ราคาทองนั้นพุ่งทะลุ สามพัน ดอลลาร์ต่อออนไปแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรปัจจัยอะไรคือปัจจัยเกื้อหนุนเรามีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังครับส่งท้ายรายการวันนี้ครับประชากรนกคุณผู้ชมหลายพันด้วยนะกำลังลดลงอย่างรวดเร็วอย่างน่าตกใจจะเป็นเรื่องปิดท้ายรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้ครับ ครับข่าวแรกก็เกี่ยวกับไทยเลยนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากการที่เมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับทางการไทยนั้นช่วยส่งชาวอุยกูร์ที่อยู่ในไทยเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะกลับไปยังซินเจียงของประเทศจีนนะเราก็นำมาซึ่งปฏิกิริยามากมายทั่วโลกนะครับเสียงประณามจากหลายประเทศขณะที่ฝ่ายไทยเองเนี่ยก็พยายามที่จะอธิบายนะครับถึงสถานการณ์ข้อจำกัดต่างๆแล้วก็ให้คำมั่นว่าจะไปติดตามดูแลความเป็นอยู่ของคนเหล่านี้นะครับล่าสุดคุณผู้ชมรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโกรูบิโอนั้นประกาศลงโทษด้วยมาตรการวีซ่านะครับต่อเจ้าหน้าที่ปัจจุบันและในอดีตของไทยนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมกับการบังคับเนรเทศชาวอุยกูร์ไปยังจีนนะครับคำแถลงของรัฐมนตรีรูบิโอของสหรัฐนั้นไม่ได้ระบุชื่อบุคคลในหน่วยงานของไทยที่ถูกลงโทษนะครับท่าทีนี้ยังเป็นการตอบโต้ที่ไทยส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนที่ถูกคุมขังไว้ที่กรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กลับไปยังเขตปกครองตนเองซินเจียงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ รูบิโอกล่าวในแถลงการณ์ของกระทรวงว่าเรายึดมั่นในการต่อสู้กับความพยายามของจีนที่กดดันรัฐบาลประเทศต่างๆให้ส่งกลับชาวอุยกูร์และคนกลุ่มอื่นๆด้วยการบังคับไปยังจีนซึ่งพวกเขานั้นอาจจะถูกทรมานและบังคับสูญหายนะครับนั่นเป็นข้อมูลในแถลงการณ์วันศุกร์ครับเขาเสริมด้วยว่าเมื่อพิจารณาถึงการกระทำของจีนที่มีมายาวนานเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเราเรียกร้องให้รัฐบาลต่างๆทั่วโลกปฏิเสธที่จะส่งตัวชาวอุยกูร์และคนกลุ่มอื่นๆไปยังจีน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุด้วยว่าคนในครอบครัวของผู้ที่ถูกมาตรการลงโทษทางวีซ่าจากสหรัฐบางรายนั้นอาจจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับ วี โอ เอ ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยทั้งที่กรุงเทพและที่สถานทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันแต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับเมื่อนำรายงานชิ้นนี้ออกมาเผยแพร่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นยอมรับกับ วี โอ เอ ว่าได้ติดต่อประสานงานกับไทยหลายครั้งเพื่อที่จะเลี่ยงการส่งชาวอุยกูร์กลับไปยังจีนซึ่งรวมถึงการเสนอรับตัวมายังสหรัฐด้วย ทีมโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐให้ข้อมูลกับเราเมื่อวันที่ห้ามีนาคมหลังรัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์สี่สิบชีวิตกลับไปยังจีนและในเวลาต่อมาสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ามีอย่างน้อยสามประเทศนะครับที่เสนอขอรับตัวไปแต่ทางการไทยยังตัดสินใจทำตามคำร้องขอส่งตัวของรัฐบาลปักกิ่งเนื่องจากกังวลต่อผลกระทบที่อาจจะตามมานะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอเมริกันระบุว่าเราร่วมงานกับไทยมาหลายปีเพื่อที่จะเลี่ยงสถานการณ์ซึ่งรวมถึงการเสนออย่างสม่ำเสมอและซ้ำไปซ้ำมาเรื่องการให้ชาวอุยกูร์ไปตั้งรกรากที่ประเทศอื่นซึ่งณจุดหนึ่งรวมถึงสหรัฐนะครับ ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีของไทยกล่าวที่งานแถลงข่าววันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หลังจากที่ไทยช่วยส่งชาวอุยกูร์กลับไปยังซินเจียงว่าคนเหล่านี้กลับไปโดยสมัครใจและฝ่ายไทยนั้นจะติดตามความเป็นไปของพวกเขาเพื่อแน่ใจว่าทุกคนปลอดภัยดีโดยในสัปดาห์นี้นะครับสื่อต่างๆนะครับเช่นไทย พี บี เอส รายงานว่าทางการไทยกำลังเตรียมพานักข่าวไปรายงานเกี่ยวกับภารกิจดังกล่าวที่ซินเจียงด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับสมาชิกสภายุโรปลงคะแนนรับรองญัตติประณามไทยเรื่องการส่งชาวอุยกูร์ไปยังจีนและเรียกร้องให้ไทยยุติการบังคับเนรเทศบุคคลไปยังประเทศที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตของพวกเขานะครับ มาโครูบิโอนี่มีจุดยืนด้านชาวอุยกูร์นี่มานานแล้วนะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
โดยเมื่อเดือนมกราคมนะครับเขาก็ ตอนนั้นเนี่ยยังรอการรับรองจากวุฒิสภาสหรัฐเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ รูบิโอประกาศตอนนั้นว่าจะกดดันรัฐบาลไทยไม่ให้ส่งชาวอุยกูร์กลับไปยังจีนนะครับ เขาบอกกับวุฒิสภาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ บอกว่าประเทศไทยคือหุ้นส่วนที่แข็งแกร่งของสหรัฐเป็นพันธมิตรเก่าแก่อันแข็งแกร่ง และบอกด้วยว่านี่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหนทางการทูตน่าจะใช้ได้ผลเมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของความสัมพันธ์และความใกล้ชิดที่มีระหว่างสองประเทศ รูบิโอกล่าวในตอนนั้นว่าชะตากรรมของชาวอุยกูร์ในจีนนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นมาและว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่ถูกรวบตัวจับเพราะทางมีเหตุผลทางเชื้อชาติและศาสนาของพวกเขาและพวกเขาก็จะถูกส่งตัวไปอยู่ในค่ายและกลายเป็นคนที่ไร้ตัวตนและอาจถูกบังคับใช้แรงงานเป็นแรงงานทาสนะครับ
ครับ ผมไปค้นดูข้อมูลมาครับคุณรัตพล
ครับ
เอ่อเอาจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่สหรัฐมีมาตรการลงโทษแบบนี้นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีเอกชนหลายรายเหมือนกันทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยที่ถูกลงโทษในทางเศรษฐกิจห้ามการทำธุรกรรมนะครับสืบเนื่องจากการไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจยาเสพติดหรือว่าไปทำธุรกรรมกับประเทศที่สหรัฐ
ครับ
คว่ำบาตรอย่างเช่นอิหร่านหรือว่าเกาหลีเหนือนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะมาลงโทษในระดับของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเหมือนเช่นครั้งนี้
ครับ
แล้วถ้าเราดูในภาพรวมของภูมิภาคเนี่ยประเทศใกล้กันอย่างเมียนมาเนี่ยก็เคยถูกลงโทษเรื่องของมาตรการทางวีซ่าเช่นกันนะครับก็คือเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับที่มีการประกาศลงโทษในมาตรการวีซ่าเนี่ยต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการสังหารชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่นะครับซึ่งก็รวมถึงพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในตอนนั้นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้นำรัฐบาลทหารของเมียนมาอยู่ก็เป็นสิ่งที่ไทยนั้นเผชิญมาตรการการลงโทษในลักษณะเดียวกันกับประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็แม้ว่าที่ผ่านมาไทยจะมีความสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐในแง่ของความมั่นคงหรือเศรษฐกิจเนี่ยแต่ว่าการลงโทษในครั้งนี้ก็ผมคิดว่าเป็นการสื่อสารจากทางกรุงวอชิงตันเหมือนกันว่าประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ถือเป็นวาระที่กรุงวอชิงตันเนี่ยจับตามองอยู่ครับ
ครับ ครับ แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเรื่องภาษีตอนนี้ก็หลายคนก็มองอยู่เหมือนกันว่าไทยเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงที่จะถูกมาตรการภาษีของสหรัฐเนื่องจากว่าได้ดุลการค้า
ครับ
ในมูลค่ามากนะครับถ้าเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
เอาละครับรูบิโอก็ยังเป็นข่าวในข่าวที่สองนะคุณเยี่ยมยุทธเป็นเรื่องของการประชุม จี เจ็ด ที่แคนาดานะครับซึ่งสหรัฐเนี่ยไปร่วมด้วยแล้วก็มีท่าทีออกมาเรื่องสงครามในยูเครนใช่ไหมครับ
ครับมีท่าทีสดๆร้อนๆในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นเลยนะครับตัวแทนชาติสมาชิกกลุ่ม จี เจ็ด แถลงเรียกร้องให้รัสเซียนั้นยอมตกลงรับข้อเสนอของสหรัฐในการเกิดการหยุดยิงในยูเครนครับ แถลงการร่วมที่เผยแพร่จากการประชุมรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกลุ่ม จี เจ็ด ที่จัดขึ้นที่ควิเบกประเทศแคนาดานั้นระบุว่าเราได้หารือเรื่องการเพิ่มต้นทุนที่รัสเซียต้องจ่ายในกรณีที่การหยุดยิงไม่ได้รับการเห็นชอบซึ่งหมายรวมถึงการคว่ำบาตรเพิ่มเติมการจำกัดราคาน้ำมันไปจนถึงการเพิ่มการสนับสนุนให้ยูเครนและแนวทางอื่นๆทางทำเนียบขาวระบุว่าสตีฟ วิตคอฟผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้พูดคุยกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ โดยแถลงการของกลุ่มเจ็ดชาติประชาธิปไตยชั้นนำของโลกนี้มีขึ้นในช่วงที่รัฐบาลเครมลินระบุว่ายังมีหลายจุดที่ต้องพิจารณานะครับในประเด็นของข้อตกลงหยุดยิงซึ่งสะท้อนท่าทีการลังเลต่อการยอมรับแนวทางที่สหรัฐเป็นผู้เสนอ
Suffice it to say, I think there is reason to be cautiously optimistic, uh, but by the same token, we continue to recognize this is a difficult and complex situation.
มาโค รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐกล่าวในวันศุกร์ถึงการหยุดยิงว่าผมมีเหตุผลผมคิดว่ามีเหตุผลที่จะมองบวกอย่างระมัดระวังแต่ในคราวเดียวกันเรายังเห็นว่านี่คือสถานการณ์ที่ยากเย็นและซับซ้อน ทางด้านเมลานีโจลีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของแคนาดากล่าวว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของชาติ จี เจ็ด ทุกคนเห็นชอบกับข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐที่ชาวยูเครนให้การสนับสนุน ส่วนเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็กล่าวว่ายูเครนมีท่าทีที่ชัดเจนแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่กับรัสเซียที่จะยินยอมพร้อมใจไม่เพียงเท่านั้นยังระบุด้วยว่ามีแนวทางมีแนวร่วมทางเจตจำนงที่จะช่วยเหลือยูเครนในด้านของความมั่นคงรวมถึงกลไกเฝ้าระวังเพื่อสนับสนุนการหยุดยิงครับ ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นมองว่าท่าทีลังเลของปูตินเมื่อวันพฤหัสบดีคือการพยายามสร้างเงื่อนไขการหยุดสู้รบให้ซับซ้อนมากขึ้นและลากกระบวนการที่มีอยู่นั้นให้ยาวออกไป นอกจากการหารือเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับกลุ่ม จี เจ็ด ยังหารือกันในวาระความท้าทายทางยุทธศาสตร์ด้านอื่นจากจีนจากเกาหลีเหนือจากอิหร่านและรัสเซียซึ่งนักวิเคราะห์ด้านการทหารและการทูตหลายคนก็จับตามองกระแสต่อต้านความร่วมมือของประเทศตะวันตกที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มประเทศเหล่านี้ครับ แถลงร่วมระบุว่ากลุ่ม จี เจ็ด ยังคงกังวลต่อการสั่งสมกำลังทหารและอาวุธนิวเคลียร์ของจีนและเรียกร้องให้รัฐบาลปักกิ่งร่วมหารือในด้านการลดความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์รวมถึงใช้หลักความโปร่งใสเพื่อสร้างเสริมเสถียรภาพและในประเด็นช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้นั้นชาติสมาชิก จี เจ็ด เน้นย้ำไม่ให้จีนดำเนินการใดๆเพียงฝ่ายเดียวเพื่อปรับเปลี่ยนสภาพการที่เป็นอยู่ณขณะนี้ในพื้นที่พิพาทดังกล่าว ทางด้านของเจ้าหน้าที่และนักวิเคราะห์ก็จางต่างจับตามองการหยุดยิงในยูเครนนะครับในฐานะหมุดหมายที่จะทำให้สหรัฐนั้นสามารถนำทรัพยากรไปใช้ในเวทีอิทธิพลอื่นของโลกนะครับเช่นภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งนั้นก็มีไทยอยู่ด้วยนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐรูบิโอกล่าวกับ วี โอ เอ ก่อนหน้านี้ครับว่าเราสามารถใช้เวลามากขึ้นในหลายแง่มุมเพื่อโฟกัสไปที่อินโดแปซิฟิกหากเราสามารถนำสันติภาพมาอย่างทวีป ยุโรปได้
Suffice it to say, I think there is reason to be
ครับคุณรัตพลครับ
ครับก็สองข่าวแรกของรายการเหมือนเป็นการปูคุณผู้ชมมา
cautious.
ครับ
สู่ข่าวที่สามนะคือเราเห็นความเข้มข้นของท่าทีของสหรัฐเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับจีนนะ
ครับ
เรื่องอุยกูร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็เป็นตัวอย่างประเด็นที่รัฐมนตรีต่างประเทศรูบิโอเนี่ยให้ความสนใจมานานนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งตอนนี้เนี่ยสหรัฐก็พยายามหาทางที่ให้เกิดความตกลงสันติภาพให้เกิดการหยุดยิงนะครับคนก็มองเหมือนกันนะครับว่าสหรัฐเนี่ยมีนโยบายที่พยายามทำให้เกิดสันติภาพแล้วก็มีความเป็นมิตรมากขึ้นนะครับกับรัสเซียขณะเดียวกันเนี่ยแล้วจีนล่ะอยู่ในสมการนี้อย่างไรนะครับคุณเยี่ยมยุทธก็เลยไปนำบทวิเคราะห์มานำเสนอนะครับเกี่ยวข้องกับ แนวทางของสหรัฐในยุคของทรัมป์นะครับเรื่องรัสเซียกับจีนซึ่งมีคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาฝากครับ
ครับสิ่งที่นักวิเคราะห์นี่ยังจับตามองกันอยู่นะครับก็คือเรื่องราวที่ว่าการปรับท่าทีของสหรัฐต่อรัฐบาลมอสโกนั้นจะมีผลไปถึงการเขย่าความสัมพันธ์ที่ เป็นลักษณะพันธมิตรกันระหว่างจีนและรัสเซียอย่างไรนะครับ ย้อนไปครับนับตั้งแต่ตอนที่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจีนพยายามยืนกรานว่าสนับสนุนสันติภาพแล้วก็เคารพบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศต่างๆนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ไม่เคยประณามรัสเซียที่เปิดฉากเข้ายึดดินแดนยูเครนเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นกรุงปักกิ่งนี้ยังเคยโหวตช่วยรัสเซียในคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติด้วยนะครับแล้วก็มีการซ้อมรบร่วมกันนะครับด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดใกล้กับรัฐ阿拉สกาซึ่งตอนนั้นก็สร้างความกังวลให้กับสหรัฐมาพักหนึ่งเลยครับ อีกด้านหนึ่งครับทางประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นั้นแม้บอกว่าตัวเองจะมีสัมพันธ์ส่วนตัวอันดีกับสีจิ้นผิงที่เป็นผู้นำสูงสุดของจีนและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียแต่ก็เห็นได้ว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานั้นทำเนียบขาวพูดถึงการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซียนะครับซึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจด้วยแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนั้นกลับลงโทษจีนด้วยการเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าก็ยังเป็นความซับซ้อนและพัวพันทางการทูตระหว่างสามมหาอำนาจนะครับ
ครับ
ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชาลส์เฮกเกอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตกเนี่ยมองว่าภาคเอกชนของชาติตะวันตกนั้นจะกลับเข้าไปในรัสเซียอย่างรวดเร็วหากมีการผ่อนปรนมาตรการการลงโทษโดยเฉพาะธุรกิจกลุ่มพลังงานโลหะและสินแร่นะครับที่คุ้นชินกับการทำธุรกิจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง แต่เขามองว่าการกลับไปทำธุรกิจแบบที่เคยเป็นมาก่อนสมัยรุกรานยูเครนของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่สัญญาณของการกลับมาญาติดีกันระหว่างกรุงมอสโกและกรุงวอชิงตันนะครับและเพียงเท่านี้เนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้รัสเซียตีตัวออกห่างจากจีนหากสหรัฐไม่สามารถเปลี่ยนทัศนคติต่อต้านระบบการเมืองและเศรษฐกิจแบบตะวันตกที่ปูตินมีอยู่ครับ เฮเกอร์กล่าวว่าคุณไม่เคยได้ยินประธานาธิบดีปูตินพูดอะไรที่ขัดกับจีนในทางอุดมการณ์และตอนนี้ทั้งสองก็เป็นหุ้นส่วนทางพลังงานที่สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าขยับออกไปจากมุมของผู้นำรัฐต่อผู้นำรัฐนะครับคุณรัตพลในแง่ของความเห็นสาธารณะเนี่ยอาจจะมีจุดที่ทำให้เห็นว่ามีความไม่ลงรอยกันในระดับประชาชนต่อประชาชนครับอันนี้ผมอ้างอิงจากข้อค้นพบขององค์กรที่ชื่อว่า Filter Labs ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐที่เขาไปวิเคราะห์ความเห็นของผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ทั้งในจีนและรัสเซียนะครับในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ครับซึ่งเขาก็พบว่าชาวเน็ตเนี่ยมีความเห็นที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดความไม่เชื่อใจแล้วก็ผลประโยชน์ที่ไม่ตรงกันครับ วี โอ เอ คุยกับวาซิลีกาทอฟผู้เป็นหนึ่งในผู้จัดทำรายงานดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าจีนนั้นไม่ได้มองรัสเซียในฐานะหุ้นส่วนที่เท่าเทียมและไว้ใจได้โดยเขาเนี่ยย้อนไปถึงประวัติการเข้ายึดแคว้นอามูมาจากจีนนะครับรวมถึงนโยบายล่าอาณานิคมของรัสเซียในศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ซึ่งนำไปสู่ข้อสรุปว่าในความเห็นของเขาเนี่ยเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่จะมองว่าความไม่ลงรอยทางประวัติศาสตร์ระหว่างจีนและรัสเซียเนี่ยเป็นจุดเปราะบางจุดหนึ่งของสองชาตินี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอเล็กซานเดอร์กาบูเอฟที่เป็นผู้อำนวยการจากศูนย์คาเนกี้ด้านรัสเซียยูเรเซียนั้นมองว่าเสียงของผู้ใช้งานในอินเทอร์เน็ตนั้นไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากนักต่อการตัดสินใจของรัฐบาลมอสโกและกรุงปักกิ่งครับโดยมองว่าการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์จากจีนนั้นอาจสะท้อนแรงจูงใจว่ากรุงปักกิ่งเองก็ต้องการการตอบแทนจากรัสเซียเช่นกันนะครับโดยเฉพาะข้อมูลการต่อต้านการตอบโต้อาวุธจากชาติตะวันตกที่รัสเซียเนี่ยได้รับมาจากการสู้รบในยูเครนในช่วงที่ผ่านมา และในช่วงโมงยามที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียนั้นกำลังดีขึ้นหนึ่งในคำถามที่นักวิเคราะห์สนใจอีกคำถามหนึ่งนะครับคือกระบวนทัศน์ที่ทรัมป์นั้นมีต่อจีนว่าจะมีผลไปถึงขั้นทำให้รัสเซียและจีนนั้นห่างเหินกันมากขึ้นได้หรือไม่ ซึ่งจุดนี้อาลีไวน์ที่เป็นที่ปรึกษาด้านจีนและสหรัฐจากองค์กร International Crisis Group นั้นมองว่าทรัมป์มีทัศนคติที่เป็นมิตรกับผู้นำจีนมากกว่าผู้กำหนดนโยบายของสหรัฐในรุ่นที่ผ่านมานะครับ และไวน์ก็เชื่อว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยกำหนดท่าทีของสหรัฐ ต่อจีนที่จะมีในช่วงสี่ปีนับจากนี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธครับนั่นก็เป็นช่วงแรกนะครับของรายการสุดสัปดาห์กับ
ครับ
วี โอ เอ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูเรานะครับทางช่องทางต่างตอนนี้เรา live stream อยู่นะครับทาง YouTube นี่คนดู สี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับดูได้ที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับเรายังมีข่าวสารให้น่าติดตามอีกนะครับที่ ไอ จี X และ Spotify วี โอ เอ Thai ครับ ครับตอนนี้ยังเป็นวันศุกร์ที่กรุงวอชิงตันนะครับและที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของดัชนีหุ้นเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผันผวนสวิงกันสุดๆเลยนะครับวันนี้จะปิดบวกหรือปิดลบมาดูกันครับ
ครับ
ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี และ NASDAQ นั้นบวกขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโดยดาวโจนส์นั้นบวก หกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกสอง จุดนะครับปิดที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า เอส แอนด์ พี บวก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่สอง ปิดที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบแปดจุดเก้าสี่ NASDAQ เพิ่มขึ้น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์เก้า ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เช็คตอนบ่ายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดสองศูนย์ นะครับและอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาทกับอีก หกสิบ สตางค์นะครับโดยดัชนีสัปดาห์นี้คุณผู้ชมเจอแรงเทขายอย่างหนักนะครับทั้งสามดัชนีเลยมาตีตื้นคือวันศุกร์นะครับ
ครับ
แม้ว่าจะตีตื้นแรงนะฮะ rebound แรงในวันศุกร์แต่ว่าโดยทั้งสัปดาห์นั้นหุ้นทั้ง NASDAQ Dow Jones แล้วก็ เอส แอนด์ พี เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีความไม่แน่นอนหลายอย่างคุณผู้ชมทั้งเรื่องของมาตรการภาษีที่มีการขู่จะใช้นะครับแล้วก็ที่เริ่มเก็บไปแล้วของสหรัฐกับสินค้าเหล็กและอลูมิเนียมทั่วโลก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการโต้แย้งกันกับแคนาดากับยุโรปนะครับยุโรปก็จะตอบกลับด้วยการขึ้นภาษีสหรัฐก็ขู่กลับด้วยจะเก็บภาษี วาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยุโรปนะครับภาษีจากแคนาดาที่ขู่ว่าจะเก็บไฟฟ้านะภาษีจากไฟฟ้าที่ส่งมาให้สหรัฐเพิ่ม
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ก็ขู่กลับนะครับเอาล่ะก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าคนเนี่ยมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับ ก็ทองคำเนี่ยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงกว่า อ่า เงินตลาดเงินตรารวมถึงความผันผวนของค่าเงินต่างๆด้วยนะครับ
ที่เขาเรียกว่าเป็น safe haven เป็นสวรรค์ที่ปลอดภัยของนักลงทุน
ใช่ครับ เราก็เห็นนะครับว่าพอมีแรงเทขายของตลาดหุ้นด้านหนึ่งเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็คือแรงซื้อที่พุ่งไปที่ตลาดทองคำนะครับ ก็สืบเนื่องกันวันนี้เนี่ยรายงานข่าววันนี้ที่เราเอามารายงานเนี่ยราคาทองคำ สองพันเก้าร้อย กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วงหนึ่งของวันศุกร์ตามเวลาสหรัฐเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่มาเนี่ยมีช่วงที่ราคาทองคำเนี่ยไต่ขึ้นถึง สามพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
เป็นดินแดนใหม่ของทองนะครับเข้าสู่ขึ้น สามพัน อัพ
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่ว่า
อืม
สามพัน แล้วตกลงมาเลยนะครับ ยังทะลุไปถึงจุดสูงสุดประมาณที่ สามพันสิบหก ดอลลาร์หกสิบ เซนต์ผมเกือบหกสิบสตางค์แล้วนะ <laughs> หกสิบเซนต์ต่อออนซ์ในเวลาต่อมาก่อนที่จะลดลงมาถึงระดับที่มีการรายงานจากทางเรานะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องของบรรยากาศของตลาดนะครับที่มีอารมณ์สอดรับกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของกำแพงภาษีก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไปอ่านมาที่มีนักวิเคราะห์พูดคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์จากสงครามในยูเครนนะครับที่รัสเซียก็ยังคงไม่ตกลงยอมรับข้อตกลงหยุดยิงที่ทางสหรัฐเสนอนะครับจนทำให้เกิดความไม่แน่นอนว่าสงครามเนี่ยจะลากยาวไปยังไงแล้วก็จะพลิกไปทางหน้าไหนนะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือที่นักวิเคราะห์กล่าวกับรอยเตอร์เนี่ยก็คือราคาทองคำที่สูงขึ้นเนี่ยมาจากแรงซื้อที่มากขึ้นของธนาคารกลางของหลายประเทศนะครับรวมถึงประเทศจีนที่ต่างซื้อทองคำเนี่ยเข้าไปเป็นทุนสำรองอย่างที่คุณรัตพลบอกนะครับเป็น safe haven เป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงนะครับก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ตามการรายงานของนักวิเคราะห์ของรอยเตอร์นะครับ เรื่องราวของตลาดทองเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะครับส่วนกำแพงภาษีเนี่ยหลายสินค้าที่คุณรัตพล
ครับ
ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยก็ถ้าเทียบเป็นสงครามก็คือสู้กันหลายแนวรบเลยนะครับเพราะว่าภาษีนำเข้าของสินค้าแต่ละประเภทและภาษีนำเข้าของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองต่อไปก็คือเรื่องของมาตรการภาษีตอบโต้ที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศเส้นตายในการแถลงต่อหน้ารัฐสภานะครับว่าจะมีขึ้นวันที่สองเมษายนนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีผลกระทบกับสินค้าประเภทใดบ้างรวมถึงสัมพันธ์การค้าพลวัตการค้าที่สหรัฐและไทยเนี่ยมีซึ่งกันและกันด้วยครับ
ใช่ครับ ครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอยากจะพูดถึงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมหุ้นถึงดีดกลับคือ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของการ rebound นะครับหลังจากที่ถูกเทขายไปเยอะอีกเรื่องหนึ่งคนบอกว่าเอ๊ะเริ่มเห็นความมั่นคงมากขึ้นถึงเรื่องเงินงบประมาณสหรัฐคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่า
ครับ
วันนี้นะครับทางสภาสูงนะครับหรือวุฒิสภาสหรัฐเนี่ยก็โหวตรับร่างงบประมาณนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเคยมีคนคาดเหมือนกันว่าทางเดโมแครตเนี่ย อาจจะไม่สนับสนุนแต่ว่าในที่สุดแล้วก็โหวตนะเสียงสนับสนุนในวุฒิสภานะครับร่างให้รัฐบาลเนี่ยมีเงินใช้เบิกจ่ายทำให้หน่วยงานเนี่ยสามารถเปิดทำการได้นะฮะเพราะว่าเส้นตายเนี่ยก็คือคืนวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า government shutdown หรือว่าหน่วยงานรัฐบางส่วนเนี่ยจะไม่สามารถเปิดทำการได้เพราะไม่มีเงินเบิกจ่ายทางเดโมแครตบางส่วนโหวตไปในทางเดียวกับ รีพับลิกันคุณผู้ชมโดยสภาสูงที่ผ่านร่างงบประมาณนี้ที่ส่งต่อมาจากสภาผู้แทนราษฎรที่รีพับลิกันคุมเสียงข้างมากอยู่เนี่ย สภาสูงร้อยเสียงเขาโหวต หกสิบสอง ต่อ สามสิบแปด สนับสนุนโดย เดโมแครตบางส่วนเนี่ยโหวตไปในทางเดียวกับรีพับลิกันนะฮะ การที่โหวตแบบนี้เนี่ยก็มีคนมองนะครับว่าเดโมแครตถอยเพราะว่าไม่ใช้เครื่องมือที่มีอยู่อาจจะเป็นอันเดียวที่สำคัญในโมงยามนี้เนี่ยเป็นเครื่องทัดทานอำนาจของโดนัลด์ทรัมป์และรีพับลิกันในการที่ใช้นโยบายต่างๆนะครับแล้วก็การที่ให้อำนาจหน่วยงาน โดช หรือว่าหน่วยงานที่ให้คำแนะนำรัฐบาลเกี่ยวข้องกับการมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานในการใช้งบประมาณรัดเข็มขัดนะว่าง่ายๆ
ครับ
นะ ว่าถ้าไม่ใช้อำนาจต่อรองนี้เดโมแครตเนี่ยถือว่าปล่อยให้ไปฟรีๆหรือเปล่านะครับทางด้าน ชัคชูเมอร์นะครับเป็นผู้นำของเดโมแครตในสภานะครับซึ่งเป็นเสียงข้างน้อย ก็บอกว่าไม่อยากที่จะโหวตคว่ำนะฮะเพื่อให้เกิดทางตันทางการเมืองไม่อยากโดนกล่าวโทษว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดบริการสาธารณะเนี่ยเกิดเหตุชะงักงันขัดข้องนะฮะประชาชนไม่ได้รับบริการจากรัฐนะครับเสียงนี้เนี่ยทำให้มีเสียงแย้งเหมือนกันนะหลายคนเนี่ยไม่พอใจคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
โดยแนนซี่ เพโลซีนะครับอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรคเดโมแครตเธอบอกว่าการตัดสินใจแบบนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจเลือกทางที่ผิดนะฮะเขาบอกว่า เป็นการซื้อแต่ไม่สู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้พูดแบบนี้นะแนนซี่ เพโลซีแต่ว่าไม่เอ่ยชื่อถึงชัคชูเมอร์ไม่เอ่ยชื่อถึงสวชัคชูเมอร์ในเรื่องนี้แต่ว่าเป็นตัวอย่างนะครับถึงความไม่ลงรอยกันนะฮะของเบอร์ใหญ่ๆของพรรคเดโมแครตในเวลานี้ครับ เอาล่ะส่งท้ายวันนี้เป็นเรื่องของประชากรนกอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับ
ครับ
ก็คือเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมผู้ชม ประชากรนกนะครับลดลงอย่างน่าใจหายสำหรับหลายพันเลยทีเดียวนะครับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมระบุครับว่าประชากรนกในสหรัฐนะครับกำลังลดลงอย่างรวดเร็วอย่างน่าตกใจครับเนื่องจากพวกมันสูญเสีย แหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติแล้วก็ต้องเผชิญกับผลกระทบจากภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติหรือว่า climate change นั่นเองนะครับรายงานที่ชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า ยู เอส States of the Birds นะครับที่ถูกเปิดเผยออกมาในวันพฤหัสบดีนั้นชี้ว่ามีนกมากกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์ในงานวิจัยที่มีจำนวนประชากรลดลงกว่าครึ่งหนึ่งในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับผลการศึกษาชี้ด้วยว่านกจำนวนมากนะครับแล้วก็อยู่ในทุกประเภทของชนิดที่อยู่อาศัยเช่นอยู่ในเป็นนกน้ำนกทะเลนกในป่าเนี่ยทุกประเภทของที่อยู่อาศัยเนี่ยกำลังลดลงซึ่งรวมถึง นกที่เคยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการอนุรักษ์ ซึ่งก็คือเป็ดนั่นเองนะครับ ไมเคิลพานะครับประธานสมาคมอนุรักษ์นก American Bird Conservancy นะครับบอกกับรอยเตอร์สว่ามีเพียงนกน้ำประเภทนกกระยางเท่านั้นนะครับที่เป็นสายพันธุ์ที่มีประชากรเพิ่มขึ้นนะครับรายงานระบุด้วยว่าประชากรเป็ดในธรรมชาติที่สหรัฐนั้นลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเจ็ด หรือเมื่อ แปด ปีก่อนนะครับ แต่ตัวเลขปัจจุบันนั้นยังมากกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ้างอิงข้อมูลจากสำนักข่าว เอ พี ที่นำรายงานการศึกษาชิ้นนี้มาเผยแพร่เช่นกันนะครับ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณอแมนดา โรกวาลนะครับนักวิชาการเรื่องนกที่มหาวิทยาลัยคอนเนลแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ Cornell Lab of Ornithology Center for Avian Population Study Study Ornithology นี่ก็คือปักษีวิทยานะศึกษาเรื่องนกเนี่ยเธอบอกว่าหนึ่งในสามสายพันธุ์นกในสหรัฐโดยประมาณนั้นต้องการความตื่นตัวตื่นรู้จากประชาชนเพื่อการอนุรักษ์นะครับคุณอแมนดาบอกเสริมว่าสายพันธุ์เหล่านี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเคยมีจำนวนมากแล้วก็พบอยู่เป็นประจำในสหรัฐด้วยซ้ำนะครับสำหรับนกที่มีจำนวนประชากรลดลงมากที่สุดนั้นประกอบด้วยหลายพันธุ์นะบางพันธุ์นี่ผมก็เคยได้ยินเป็นครั้งแรกเช่นนกอเลนฮัมมิงเบิร์ดนกน้ำลูนปากเหลืองนกกาน้ำหน้าแดงไก่ป่า Greater Sage Grouse นกฟลอริดาสครับเจแล้วก็นกทะเลเพเทรลฮาวายเป็นต้นนะครับรอยเตอร์รายงานว่าในจำนวนนี้เนี่ยมีบางสายพันธุ์ที่ถูกระบุว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะสูญพันธุ์ภายใต้กฎหมายของสหรัฐตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับ นักชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์นะครับคุณปีเตอร์มาราที่ไม่ได้อยู่ในคณะทำงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยบอกกับ เอ พี ว่าทุกๆสายพันธุ์ที่เราอาจจะสูญเสียมันไปเปรียบได้กับเส้นสายที่หลุดออกไปจากงานถักทอของชีวิตอันหลากหลายนะครับแต่เขาก็บอกความหวังยังมีคุณผู้ชมมาจากสายพันธุ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกันด้วยซึ่งก็คือนกอินทรีหัวขาวนั่นเองที่กำลังเพิ่มประชากรอยู่ในเวลานี้นะครับภาพที่นำมาประกอบนั้นสวยงามมากนะครับอยากจะแนะนำให้เข้ามาชมกันครับครับและนั่นก็เป็นรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้นะครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริฉายาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ